สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์นะคะ วันนี้ก็เราจะไปทริปเล็กๆกันเป็น one day trip นะ ช่วงนี้ก็ ปรับมาตรการ เขาบอกว่าไม่ให้ใช้คำว่าคลายล็อกดาวน์เนาะ ปรับมาตรการแล้วก็แบบว่าเดินทางได้เที่ยวได้ one day trip ละกันไปใกล้ๆนะคะ ไปไหว้พระไปคาเฟ่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ จะไปไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนก็ที่แรกที่เราแวะนะคะ จะเป็นอเมซอนสาขาอยุธยาที่เปิดใหม่ที่ดังๆฮิตๆซึ่งแบบว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ปะคนเยอะมาก เข้าไปข้างในคือตกใจนะคะเนี่ยที่จอดรถก็คือแบบแย่งกันเข้านะ แล้วก็สั่งน้ำก็รอประมาณนึงนะคะ วันนี้ที่กินมันจะเป็นเมนู signature ของที่อยุธยาก็คือที่นี่เท่านั้นไม่รู้ว่าเฉพาะสาขานี้หรือเปล่านะ มันชื่ออเมริกาโคโค่นะ มันจะเป็นน้ำมะพร้าวกับอเมริกาโน่อะค่ะ แล้วข้างบนก็จะมีมะพร้าวกรอบๆเนี่ยอบแห้งอะอร่อยดีนะ
ไอ
อร่อยแบบอร่อยอะ
อเมริกา ไอ
ไออเมริกาโคโค่
ไออเมริโค
ไอ <laughs> เอาใหม่ชื่ออะไรนะ
ไออเมริโคโค
ไออเมริโคโค่นะคะ แก้วละ65 บาทเอง ไม่แพงเลยราคาแบบถูกกว่ากินแบบเหมือนลาเต้ชาเขียวอะไรพวกนี้เรากินมันก็ราคานี้แล้วนะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสายไหมอ่ะ เป็นเหมือนโรตีสายไหมนะคะ ชื่อยูนิคอร์นอะไรสักอย่างเราไม่ได้สั่งอันนั้นนะ จะมี2เมนูเนี้ยที่มันเป็น signature ของอยุธยา แล้วก็ทุกคนเมนูที่สั่งตรงบาร์ค่ะ เฉพาะที่นี่ only อันนี้มั่นใจ only ที่นี่เท่านั้นนะ พี่เอกินเป็นเมนู The Local Concept อันเนี้ยแก้วละ110 บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะเป็นแบบ2 layer นะคะ อร่อย นุ่มแบบหวานกำลังดีอ่ะ ดีอ่ะแบบนุ่มอ่ะ นุ่มดีอ่ะ มันจะคล้ายๆคาราเมลมัคคิอาโต้แต่อันเนี้ยอร่อยกว่า เวลาเมย์ไปกินคาเฟ่เมย์ชอบสั่งไม่ลาเต้เย็นก็คาราเมลมัคคิอาโต้ มันจะมีความขม อันเนี้ยไม่ขม เมย์รู้สึกมันนุ่มมันละมุนนะคะ กำลังดีมากเลย ก็ได้น้ำก็ขึ้นรถเลยนะ เพราะว่าไม่ไหวคนเยอะแบบไม่อยากนั่งกินในร้านอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนไปดูกัน เราก็แวะทานข้าวกันก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่กันที่ร้าน The Summer House อยุธยานะคะ ร้านเป็นแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติ nature มากเลยนะ แบบ อากาศดี โชคดีมากวันนี้แบบไม่มีแดดนะคะ ตอนนี้บ่าย 2แล้ว กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 2ไม่มีแดดเลย เย็นสบายนะ เนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นะ อยู่ Open Door ร้านเขาจะมีทั้ง Indoor กับ Outdoor เราอยู่กัน Outdoor ข้างนอกนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ได้ร้อนมากก็เลยนั่งข้างนอกเนาะ กินเสร็จเรียบร้อย จ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ ค่าเสียหายก็แพงดี <laughs> ไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้นะ ทั้งหมด 939 บาทนะคะ 3 เมนูกับน้ำ1ขวดนะ แล้วก็ ถือว่า ไม่ผ่านอะสำหรับเมย์รสชาติไม่ได้ มันไม่สุดสักเมนู มันไม่จัดจ้าน มันไม่แบบ มีอะไรโดดขึ้นมาสักอย่างเลยอะแบบกุ้งแม่น้ำเราก็เข้าใจว่ามันจะกุ้งตัวใหญ่กว่านี้เว้ย มันตัวเล็ก มันคือไซส์กลางเอง มันไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุดเหมือนในรูปนะคะ รสชาติสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบเข้มข้นมันก็เข้มข้นระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้เผ็ดออกต้มยำมาก
มันเฉยมันกลาง
มันเป็นไง
เฉยเฉยกลางกลาง
จานละ380ถูกไหม
แบบเฉยแบบ กินแล้วแบบอยู่ในระดับเดียวกันอะไม่ได้แบบไม่อร่อยแล้วก็ไม่ได้แบบอร่อยอย่างเงี้ยอยู่ตรงกลาง
เออ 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 พี่เอกินสปาเกตตี้พี่เอว่าไง
อืมโอเคพอกินได้
พอกินได้
เออแต่ยังไม่จัดว่าเป็นอร่อยเท่าไหร่
ใช่ มันถือว่าไม่จัดว่ามันอร่อยสำหรับเรา3คนนะคะ คืออาจจะเราคาดหวังมากกว่านี้แหละ เราดูรีวิวมา มันดูแบบน่าอร่อย มันน่าจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเหมือนก็ซื้อบรรยากาศละกัน บรรยากาศดีมาก ตอนนั่งทานลมเย็นสบายนะคะ แบบโอเคอ่ะ ไม่ happy นะมื้อนี้ เดี๋ยวเราอาจจะแบบไปกินอีกมื้อนึงต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อนว่าแบบจะทันเวลาไหมนะคะ
กันแม่งไม่บอกว่าปิด
ทุกคนเราก็ถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะทุกคน แต่ว่า วัดปิดไม่ให้เราข้ามไปนะ ขับมาตั้งไกล ขับมาจากในเมืองประมาณ 20 กว่าโลเกือบ30 โลอ่ะ พอมาถึงคุณป้าที่เขาขายอาหารปลาเขาบอกว่า กระเช้าปิดนะวัดยังไม่เปิด แต่อากาศดีมากเลยอ่ะ ลมเย็นมาก โอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วกันนะ เราจะมาทำกิจกรรมอื่นก็คือการให้อาหารปลานะคะทุกคน ไป อุ้ย เต็มเลย มันเป็นสีอะไร มีปลาแบบ โอ้ย
อืม
ตัวเล็กกระจิ๋วสู้เขาได้ไหมลูก
มันตัวใหญ่มากอะ
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไอ้ตัวเล็กคือ โดนตัวใหญ่ทับอ่ะ ดูดิ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม อันนี้เราก็อยู่กันที่วัดบางนมโคนะคะ ก็คือวัดตะเกียที่เราไปอ่ะ มันปิดททท.เขาปิดข้ามไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยขับกลับมา เข้ามาใหม่ มาวัดบางนมโคนะคะ ก็ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว คือแบบเงียบมากเลยนะ เพราะว่ามัน5 โมงกว่าแล้วอะค่ะ อย่างอุโบสถเนี่ยก็ปิดไม่ให้เข้าแล้วนะคะ ปิด5 โมงเนาะ ก็มาช้าไปนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบโอ้ย private มากเลยอะ เพราะไม่มีคนเลย ปกติมาจะแบบคนเยอะประมาณนึงเลยนะ นี่ก็โชคดีไม่มีคนเนาะ ทุกคนก็หมดวันแล้วนะคะ ตอนแรกจะไปหาข้าวกินแบบขับรถระหว่างทางกลับอะมันไม่มีร้านเลยนะ สุดท้ายก็คือแวะซื้อเบอร์เกอร์คิง <laughs> เรียบร้อยแล้วเนี่ย กำลังกินกันอยู่นะ แล้วเดี๋ยวก็กลับกรุงเทพ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย